ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เกม Scary Teacher 3D หรือเกมแกล้งคุณครูสุดโหดนั่นเอง เย้ วันนี้นะคะ ด่านที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือ ด่านนี้เลย ด่านเต้นรำ เขาบอกว่ายายคุณครูสุดโหดเนี่ยอยากจะโชว์ performance ในการเต้นรำนะคะ เรานะจะต้องแกล้งโดยการเอากับดักหนูไปวางแต่จะฮาและแกล้งยังไง ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
โอ้ที่ร้องวันนี้ฉันจะโชว์เต้นคุณจับฉันดีๆหน่อยสิโอ้เนี่ยโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องบิดซ้ายบิดขวาหมุนแล้วก็อ้าเหยียบเท้า นี่ฉันเหยียบเท้าคุณแบบเนี้ยทำไมคุณไม่เต้นดีๆล่ะคุณให้ฉันเหยียบเท้าทำไมฮะไม่ได้เรื่องเดี๋ยวฉันเสียหน้าหมดเนี่ยเฮ้ยคุณต้องรับผิดชอบ
อ้าวนางบ่นแฟนซะงั้น อย่างนี้ต้องแกล้งให้เข็ด อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป สอดส่องนิดนึงว่านางอยู่แถวนั้นเปล่า เอาไม่อยู่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปห้องเก็บของตามสเต็ปเดิม นี่แน่ ไปห้องเก็บของนะ ดูซิว่ามีอะไรไหมที่เราจะหาเอาไปแกล้งนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้คือเครื่องสโมกเครื่องพ่นควันใช่ไหม นี่ เอาออกมาเลย ตึ๊ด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  ด่านนี้นะคะ มันจะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ เดี๋ยวต้องมาลองเล่นกันดูนะคะทุกคน แต่น่าจะสนุกเพราะว่ายายคุณครูเนี่ยเต้น โอ๊ย อันนี้อะไร กับดักเก็บมาก่อนนะ จึ๊บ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  แล้วก็โยนทิ้ง โอ๊ย อันนี้เค้กเก็บมาเลย ของมันจำเป็นนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังอยู่ที่ ห้องน้ำแล้วก็เดินออกมาแล้ว โอ๊ย อันนี้นี่ ตีละครั้งตีละครั้งแจ๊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 ง เฮ้ยนางไม่รู้ว่าเรามา เฮ้ย โอ๊ย อยู่ข้างบน โอ๊ย ยายคุณครูมาเด้มาเด้มาเด้ เอาไม่เห็น โอ้ย คุณครูนี่น่าจะตาไม่ดีนะ ต้องไปวัดสายตาซะหน่อย เราก็เดินถือเค้กเหมือนคนหิวเลย โอ้โห แต่ก็หิวอยู่ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มี เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินหาอุปกรณ์ที่เป็นกับดักหนูนะ มันน่าจะอยู่ในห้องเก็บของเนี่ยแหละ เปิดไปเลย โอ๊ย เหยียบใส่กับดักอีก นี่ ไหนดูซิว่ามี ของอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้บ้างนะ แล้วก็หากับดักหนู เอ๊ะ กับดักหนูมันจะอยู่ตรงไหนนะ โอ้ย นี่ไง โห มีตั้งหลายอันเลยทุกคน มีเป็น10โอเค แล้วหยิบมาเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วมีของอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้บ้างอีก แถวนี้ในตู้อยู่ไหนนะ ตึ๊ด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  ในตู้นี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ ใช่แดม มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ นี่ ตอนนี้นะไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ของอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้อยู่ในนี้อีกไหมอ่ะ ก็ไม่มีนะ ตอนนี้รีบออกดีกว่า อยู่ข้างในนี้มันมีความวังเวงวิเวกวิเวงโหวงมาก โอเค ตอนนี้เราก็ไปหาฟลอร์เต้นรำของยนครูนะคะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่ใช่ มาผิดทาง ในฟลอร์เต้นรำเนี่ย มันน่าจะอยู่หลังบ้านเนาะ ตรงสนามหญ้ากว้างๆ เรารีบเดินไป ทุกดิกทุกดิกทุกดิก คือนี่ถือกล่องแบบเห็นชัดมากเวอร์ว่า ถืออุปกรณ์แกล้งนางนะ ถ้านางเห็นนี่คือจับโป๊ะได้เลย นั่นไง นี่ก็คือฟลอร์เต้นรำของนางนั่นเองนะคะ เราก็โยนไอ ของในกล่องนี้ไปเลย นี่กับดักหนูปั๊บปั๊บเต็มนี่ แล้วเราก็เอาเครื่องสโมกเครื่องทำควันนะคะ นี่ ใส่เข้าไป ให้แบบมันมัวๆนะคุณครูจะได้ไม่เห็น ข้างล่างเนี่ยมีกับดักหนู กับดักหนูเนี่ยโอ้โหหนีบหัวแม่ตีนนี่คือเลือดพุ่งอ่ะพูดเลยอ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ดีเจ ตรงนี้อันนี้มือถือของแฟนนางโอ้โหเอามาวางเปิดเพลงตรงนี้นั่นเอง มีข้อความเลี่ยนๆชวนอ้วกอยู่ด้วย นี่มีคอมมีมือถือ อุ๊ย อยากเป็นดีเจ Scratch Pen ตรงนี้นี่ความจริงจี้ของเดี๋ยวเปิดเพลงให้นางก่อน นี่ ตอนนี้นางอยู่ไหนเนี่ย มีความเสียใจโอ้ยนางมาแล้ว แอบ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  ตื้อเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นนะ โอเค รอเลย นี่มาเลยแน่นี่มาเด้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  เจอนี่ไป พลังโยนเค้ก นี่ เละพูดเลย ฮ่าฮ่าโอ้โห นางหัวร้อน โอ้นางหัวร้อน มีคนคงหัวร้อนแล้วทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า นางมึนเค้กเดินเข้าบ้านไปแล้ว โอ้โห น่าสงสารจริงๆยายคุณครูมาดิมาดิ ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอให้นางแบบวิ่งออกกำลังกายเยอะๆนะ นางจะได้เต้นไม่สวยนะทุกคน อันนี้คือเป็นแผนนะ รีบวิ่ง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 ไม่ทันหรอกยายคุณครูโอ้ยนี่ เจอฟ้าเจ็ดเข้าไป ฟ้าเจ็ดคืออะไรวะ นี่ ออกมาแล้ว นางไม่กล้าออกมาหรอก ออกมาแล้ว เอ้า ออกมา เฮ้ย โยนไข่มาทำไมมันเหม็น โอ้โห เละเทะหมด ไม่รู้จักคุณค่าของ มันเอาไปทำไข่เจียวได้อร่อยนะจะบอกให้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยายคุณครูเดินตุดบิดเข้าบ้านอยู่นะคะ คิดว่าปลาไข่ใส่ฉันแล้วจะหนีไปได้เหรอ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน นี่ตอนนี้เราก็รอให้คุณครูไปไกลๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโดนปลาไข่รอบที่2น่าจะไม่โอเคนะ นี่นางเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอนางไปลึกกว่านั้นนิดนึง นางเดินไปตรงห้องนั่งเล่นแล้วนะ โอเค ทางโล่งโปร่ง ตอนนี้นะคะ เราก็หาทางไปด้านหลังนะ เราไม่กล้าเดินลัดบ้านนาง เพราะว่านางอยู่ตรงนั้น เราก็เดินเลาะขอบแล้วกัน นี่ผ่านห้องเก็บของแล้วก็ไปเจอที่ฟลอร์นะคะ ความจริงเขาอะบอกว่าตอนนี้ให้วิ่งหนีมิสเตอร์ทียายคุณเอ้ยยายมิสทีแล้วแหละ ตอนนี้เรากำลังหาทางว่ามุมไหนนี่มันจะดูได้สวย โอ้ยกระโดดไม่ขึ้น เอ้ยนี่ มุมไหนที่มันจะดูได้สวยนะ ว่ายายคุณครูจะโดนกับดักเราเมื่อไหร่ ตรงนี้มันคุ้นๆไปหรือเปล่า ไม่น่าจะ work นะ มุมนี้ มันไม่360องศาพอน่ะ แต่ก็ โอเคอยู่มั้ง เดี๋ยวลอง มีความได้กลิ่นลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ แต่มุมนี้ก็ดูใช้ได้นะ โอ้ย เดี๋ยวคุณครูเห็น โอ้ย เดี๋ยววิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย นางน่าจะวิ่งเข้าบ้าน ตอนนี้เราก็อยู่นอกบ้าน ไม่เห็นแล้วมั้ง วิ่ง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 โอ้ยไปทางไหนดี ไปทางไหนดี เฮ้ย ขึ้นบนนี้ละกัน นางน่าจะตามไม่ทัน ใช่ปะ ตึ๊ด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  นางอยู่ในบ้านนะคะ โอเค ทางโล่งโปร่งสบาย เดี๋ยวตอนนี้นะ เราก็รอให้ถึงจังหวะที่ จะมารอดูว่านางจะเต้นรำเมื่อไหร่ และจะโดนกับดักเมื่อไหร่ มาแล้วมาแล้ว
ได้เวลาออกสเต็ปโชว์ลีลาให้ทั้งโลกตะลึงไปเลยนะคะที่รักโอ้โห หมุนหมุนซ้ายหมุนขวาอ้ายอะไรเนี่ยนี่มันกับดักหนูอ้ายโอ้ยโอ้ยหัวไม่เท้าฉันอ๋อโอ้ยหลบอีกโอ้ยเนี่ยโอ้ยเจ็บนี้อีกนาน
เย้ ภารกิจสำเร็จแล้วเย็นครูแบบเลือดพุ่งแน่นอนนะคะทุกคน โห เท้าแบนไปเลยนะ เย้ วันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย